กะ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 กราบสวัสดีสวีดัสชาว FC Mobile ชาว FIFA Mobile ทั้ง แปดแสนล้านคนนะครับที่ยังไม่ได้รับชมณเวลานี้ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเห็นอะไรจุดแดงๆอะไรไหม เห็นกันหรือเปล่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปเปิดให้ดูกันเลยนะครับผมก็จะเป็นคลิปรับพี่โด สู้ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับคริสเตียโนโรนัลโดผมไม่รู้ว่าผมดักได้คิวไหนเหมือนกันนะครับโอ้โห หายเอ้ยมันเริ่มแดงแล้วนี่ว่ามันเริ่มฟ้าแล้วนี่ว่าทุกคน โอ้โห แล้วดูราคาโคตรงอมครับน้อง โอ้โห ห่างกันสิบเจ็ดล้านโอ้โห ตอนแรกราคานี้มันโอ้โหสองร้อยกว่าล้านเลย ทำไมราคามันลงงอมอย่างเงี้ย โอ้โห ว้าวุ่นเลยครับโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าถ้าสมมุติว่าตัวนี้ผมเล่นแล้วผมเข้ามือเดี๋ยวผมตีขึ้นเม็ดแดงเล่นเลยนะครับผมนะสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะเดี๋ยวเพื่อไปการพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวขอรับตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไป train นะครับผมจะ train สิบห้าไปเลยสำหรับพี่โดผมอัดให้เต็มไม่จัดขัดให้ตลอดนะครับสำหรับพี่โดเดี๋ยวขอเอาเข้าทีมมันก่อนแผนที่ผมจะเล่นในวันนี้ผมจะชูโรงเลยก็คือผมจะเล่น สี่ สาม สาม เอ้ยไม่ดีกว่าว่ะผมว่าเรา เราไปเล่นเป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วก็ สี่ สาม สาม เดี๋ยวผมจะเล่นสองแผนเดี๋ยวจะเล่นเป็นแผน สี่ สี่ สอง ด้วยก็คือลองหน้าคู่ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอจัดสามแผนเลยนะครับโดจะมาแทนฟอร์รันนะครับผมนะถ้าสมมติว่าเข้ามือยังไงฟอร์รันน่าจะถูกเด้งออกไปนะครับนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น พิโดนะครับมาแทนที่นะครับแล้วก็อีกแผนหนึ่งนะครับแผนนี้เราจะใช้เป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ไม่ใช่นาโร่ต้องเล่นเป็น Y นะครับผม สี่ สอง สาม หนึ่ง Y นี่ครับแผนนี้นะครับผม นะ เราจะเล่นเป็นโรนิโยเอาเป็นยืนตรงนี้นะครับแล้วก็เนตเวดยืนริมเส้นนะครับผมโรนัลโดเป็นหน้าเป้าแล้วก็กลางรับสองตัวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสลับแผนของเรานะครับที่เราจะเล่นนะครับผมก็จะมีเป็นสามแผนนะครับก็ดูได้เลยนะครับมีแผนนี้แผนนี้แล้วก็แผนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไป train นักเตะก่อนและนี่ก็คือค่าพลังของพี่โดนะครับผมสำหรับโดผมก็จะอัพเป็นความคล่องแคล่วนะครับเพราะว่าผมต้องการความว่องไวของตัวโดเพราะว่าผมรู้สึกว่าโดอ่ะณปัจจุบันมันไม่ได้แบบว่าเร็วหรือว่าคล่องเหมือนแต่ก่อนแล้วผมก็เลยต้องการเสริมในส่วนของตรงนี้มาเพราะว่าความคมอ่ะมันคมอยู่แล้วนะครับโดอ่ะก็ก็หน้าเป้าอ่ะครับแล้วปีนี้ยิ่งเป็นปีที่มัน buff ขึ้นมาแบบ buff โหดมากนะครับซึ่งมันคือมันขาดจริงๆคือขาดเนี่ยแหละตรงความว่องไวนะครับผมนะหรือว่าความสมดุลนะครับพวกความเร็วอะไรอย่างนี้นะครับผมผมก็เลยเลือกที่จะ buff เป็นความคล่องแคล่วให้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณ อ่าขึ้นเม็ดแดงอย่างเงี้ยคุณก็สามารถอัพอันนี้สามแล้วก็มาอัพอันนี้หนึ่งหรือว่าจะอัพเป็นสอง สองคมหนึ่งแล้วก็คล่องแคล่วเอ้ยคมสองคล่องแคล่วสองก็ได้นะครับผมนะสามารถอัพเป็นเวนั้นก็ได้นะครับสำหรับโดค่าพลังต่างๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับฝีเท้าหนึ่งร้อยสิบสามการยิงหนึ่งร้อยสิบส่งบอลแปดสิบหกเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยหกนะครับการตั้งรับสี่สิบสามสภาพร่างกายเก้าสิบเอ็ดนะครับกระโดดถือว่ากระโดดดีมากนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดน้ำหนักแปดสิบห้ากิโลกรัมอายุสามสิบแปดปีนะครับเท้าจะเป็นสี่ห้านะครับไม่ใช่ห้าห้านะครับคุณสมบัติหรือว่าค่าพลังแฝงไม่มีเหนือชั้นนะครับฟรีคิกทรงพลังยิงประตูจากที่ไกลนะครับโมงทรงพลังแล้วก็ฟรีคิกไซก้อยนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของราคานะปัจจุบันก็สองร้อยสี่สิบล้านก็เท่าที่ผมรับมานั่นแหละนะครับผมแต่ผมรับมาตอนที่มันแพงนะครับอ่ะเดี๋ยวแผนที่หนึ่งเดี๋ยวผมขอพาโดเล่นเป็นหน้าเดี่ยวก่อนเลยแล้วกันนะครับเอาแผนที่เป็นแบบสามัญชนจริงๆนะครับก็คือ สี่ สาม สาม Attack นะครับนั่นก็น่าจะเป็นแผนที่ทุกคนเล่นกันได้แล้วก็เล่นกันง่ายแล้วนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยว่าคริสเตียโนโรนัลโดมันจะยิงกันไหมนะครับสำหรับพี่โดไปลุยกันครับผม โอ้แล้วกราฟแบบดิ่งหัวลงจัด ที่จริงเล่นไปแล้วสามเกมแต่ว่าลืมอัดคลิปชิบหายเอ้ย ได้อัดใหม่ อ๋อแล้วมันกำลังเพิ่งเริ่มชนะด้วยนะครับเล่นไปสามเกมโดนไปสองชนะหนึ่งนะครับเกมเมื่อกี้เลยนะครับมา อันนี้เอาใหม่ก็ได้นะครับอัดใหม่ได้ชิวๆมาครับพี่โดสี่สามสามเกมแรกไม่ใช่เกมแรกเกมที่สองในแผนสี่สามสามนะครับ มาโด เข้าซ้ายลองปั่นดูโค้งๆนี่โอ้โหไม่ได้ครับ อุ้ยแล้วเขาแทงขนาดริมเส้นขึ้นมาลูกนี้เปิดหรือเปล่าเปิดหรือเปล่าเปิดหรือเปล่ายังไงไหลออกมาหาก๊อกชูแย่ไว้ได้ก่อนดีเจด็อกบาร์ซัดเต็มข้อโอ้โหโอนาน่าเซฟไปได้เกือบ เกือบหาย ดวลกับสล็อตเตอร์เบก แต่หนีซาดิบาหนึ่ง เลนสั้นให้เดอะบอยโอ้จาน เขาจะได้ผม รินโย ม้วนออกมา โด โด ยูรี่บอกมึงยิงไม่หายได้ไงวะโด power header โอ้โห อ๋อคนนี้เปิดโคก กองหน้าตัวใหญ่เป็นเปรตเชียว อ้าวพี่โดพี่โด ตัด ปั่นโอ้โห มันเซฟได้ไงวะหรือว่าโดปั่นไม่โค้งพอ มันควรจะเป็นโด นะน้องโอ้โหดูตัดลูกนี้แล้วปั่นโอ้โหมัน มันปั่นหนีทุกตัวเลย โอ้เกือบได้ซูเลยครับเมื่อกี้ อยากให้เขาออกริมเส้นนะทีมเนี้ยด็อกบาร์บวกชาลอตนะ ชิบหายนะผมบอกเลยมงจนสมองพังอ่ะ โอ้ยเบอร์ลิงแฮม โอ้ย โด ลองอ่ะ เรดาร์เอียงเปล่าวะโอ้โหน่าจะแบบสามสิบแปดแล้วแบบแก่แก่หรือเปล่าเนี่ยสายตาไม่ดีเปล่า เอาโอ้ลืมไปว่าโดกู เอา ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผม ไม่รู้ว่าเจอโปรหรือเปล่านะเมื่อกี้ รู้แค่ว่าตามภาพนั่นแหละทุกคนเอ้ย นะครับ สี่สามสามถือว่าเราเล่นไปแล้วนะครับรอบนี้มาเป็น สี่ สี่ สอง แฟลตนะครับผมนาโดจับคู่ยูเซบิโอนะครับไป เกมที่สอง อ้าวไอตัวนี้มันกดนิ้วแดงใส่ผมตอนเกมแรกกดรัวๆเลยได้ไออาร์ต กูจำชื่อมันได้ดีด้วยมา เขากดนิ้วแดงใส่ผมรัวๆเลยตอนเกมแรก เขาฟรีคิก เอาจอร์ดี้อัลบาแล้วก็อีซักยิงผมสองเมล็ดต่อหนึ่ง เขาอีซักยิงผมนาทีเก้าสิบกูจำได้ขึ้นใจเลยมามาไออาร์ตมามาอาร์ตมา อาร์ตมา เดี๋ยวแหลมเมม มา เมมปากไปยันตูดแต่เกมเนี้ยมา แล้วกูตบแล้วไม่โอด้วย ขอบใจขอบใจแตงเกล ชิงไป เฮ้ยทำไรวะเนี่ย เอ็มทำไรเอ็ม โอ้โหต่อบอลเหมือนสมัยอยู่บราซิลหน่อยดิน้องโอ้โหไม่ได้วะ อุ้ยไม่ได้อีก หายมันเปิดโคก ชิบหายมันเปิดโคกอ่ะ ยัดเข้าไปเสาแรกมา กลับสู่เกมมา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  นี่แหละทีนี้นาทีตัดสิน อาร์ตมึงโดนแน่อาร์ตหรือไอ้แหลมจะโดน โดนดิโอ้โห อุตส่าห์เจอสเต็ปแชมบ้าเข้าไปเมื่อกี้
Two thousand years later.
โอ้ยอาร์ตมันใจเย็นว่ะ อาร์ตมันใจเย็นว่ะมันไม่ไม่ไม่แบบมึนจังหวะยิงผมเลยแบบเฮ้ย เค อาร์ตมันหลอกว่ะ โอ้โหในอาร์ตเปิดโคกไงโอ้โหอาร์ตอาร์ตทำกันเงี้ย กูทำอะไรวะเนี่ย กูโดนไออาร์ตตบอีกแล้ว แล้วกูโดนไออาร์ตตบอีกแล้วไง โอ้ไม่ได้ทุกคน ไม่ได้ทุกคน ไม่ได้แล้วจ้า โดนแล้วจ้า เมื่อกี้โดนฟรีคิกรอบนี้โดนเปิดโคกสองลูกไปเลย สองหนึ่งสกอร์เดิมเดี๋ยวทุกคนหาว่าผมโม้ว่าผมโดนมันตบมาแล้วเกมหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ไง กูเจอมาแล้วเกมหนึ่งจริงๆเกมนั้นผมโดนฟรีคิกสองเมล็ดแต่ผมลืมอัดคลิป โอ้โหอาร์ตไอชิบหาย
Para disfrutar de un buen partido de fútbol. Magnífico duelo. Ahí tenemos al Liverpool, que deberá medirse al Milan.
โอ้ยโยนยาวเลยเหรอเฮ้ย กูมารีวิวโดหรือกูมารีวิวกองหน้าเขาวะเนี่ยแปลกๆแล้วนะมันมันเหมือนมารีวิวกองหลังนะเหมือนมารีวิวผู้รักษาประตูอะไรเงี้ยทุกคนว่ะ
No, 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 no.
ไอชิบหาย โดโชว์เนี่ยน้องโด พี่ยังไม่เห็นซูเลยเนี่ย แต่เล่นมาก็ยิงนัดแรกนั่นแหละครับยิงอาร์ตไปนั่นแหละครับ คืนก่อน เอาวิ่งติดกันเองโอ้โห เฮ้ยบอลอยู่ไหน บอลอยู่ไสบอลไม่ใช่อันนั้นมันเสียงใส่เสียง ไปไหนล่ะไอ้น้อง อืม มันจะได้นะ ต่อยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาหน่อยโดเอาหน่อย ดวงดีจัดลูกนี้ แล้วยิงเหมือนจะไม่เข้าด้วยนะโอ้โหผมคิดว่าจะหลุดกรอบนะเมื่อกี้ ถ้าไม่เข้ามีขายกันนะเมื่อกี้ โดคนเดียวไหวไหมไม่ไหวก็ให้น้องๆเติม จูลี่ไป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 โอ้โหแล้วมันไม่มีใครเติมทันนะดิทุกคน โด มุมนี้โอ้โห สู้ เย็ดเค มาดิ อุ้ยปั่นได้อยู่ ปั๊บแตะเข้าแล้วปั่นโค้งลูกนี้ ถือว่าได้ครับ ถือว่าได้
Reanudan desde el centro con dos a uno.
เฮ้ย
Como un cuchillo en mantequilla.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหนูนเยส
Atención, que un balón está suelto.
โอ้โหเรียบ
Sí, ha entrado, es gol.
ลืมไปว่าลูกแรกเขาก็ทำใส่เราอย่างนี้
Han vuelto a empatar en cuestión de minutos.
ผมไม่ระวังว่ะ
Volvemos a ver la repetición de ese tanto. No le ha hecho
แล้วมาพลาดโดนเลยครับ
Jude Bellingham.
เฟท้ายของเขาครับ เจอร์เก้นคล็อปน่าจะสั่งเมม
Núñez.
เฮ้ย โอ้โห พลาดเองล้วนๆครับไปพวดเนี่ย กดสปีดเข้าบอลไง
Soon after.
หนัก หนักครับ หนักจริง ดูดิ กูดูดิ เนี่ยหกเกมอะ ชนะเกมเดียว ชิบหายก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับพี่โดของเราแต่เอาจริงๆแม่งเหมือนรีวิวกองหลังเลยนะครับเหมือนมาโดนยิงให้ดูอ่ะเหมือนมารีวิวผู้รักษาประตูอ่ะนะครับถ้าสำหรับผมนะครับจาก feel ที่ตัวเองเล่นโดมาสามแผนทั้งหน้าเดี่ยวหน้าคู่หรือจะเป็นแบบว่าหน้าสามตัวนะครับผมสำหรับผมอ่ะผมว่าโดอ่ะความคล่องตัวเนี่ยมันจะไม่ได้ตรงตามค่าพลังมากเพราะว่ามันมีเรื่องทั้งส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมันเลยทำให้โดรู้สึกว่าช้าๆหรือว่าพลิกตัวช้าอยู่นะครับผมความคมผมว่ายังไม่ได้คมเวอร์ขนาดนั้นนะครับถึงขั้นแบบ ยู ซี บี โอ นะครับ ยู ซี บี โอ นี่คือคมมากนะครับนะแต่แต่ถ้าโดมาอัพเป็นค่าพลังยิงแรงอันนี้อาจอาจจะคมขึ้นแบบอีกเท่าตัวเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับผมแต่สำหรับผมผมว่าอันนี้ผมให้ตามคะแนนเลยนะความเร็วผมให้ แปดจุดห้า นะครับความคมผมให้ แปดจุดห้า เหมือนกันนะครับการเลี้ยงบอลหรือว่าความคล่องตัวเนี่ยอันเนี้ยผมให้อยู่ที่แปดนะครับยังไม่ได้รู้สึกว่าผิวขนาดนั้นแล้วก็ยังมีจังหวะที่รู้สึกว่าช้าอยู่ความแข็งแกร่งสภาพร่างกายผมให้เก้านะครับผมรู้สึกว่าโดแข็งมากนะครับแข็งแบบแข็งปักเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับพี่โดของเรานะครับนะใครที่แบบอยากลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปดักซื้อกันได้นะครับในราคาประมาณนี้เผื่อทุกคนลองเล่นแล้วมันเข้ามือนะครับผมนะโดเดี๋ยวตัวนี้ผมก็น่าจะใช้อีกสักพักอยู่นะครับผมนะยังไม่รู้ว่าจะปล่อยตอนไหนเหมือนกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้หากชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมแหลมสิงห์ก็ขอบคุณมากที่ชมจบขอบคุณมากนะครับผมก็ใครอยากเติมร้านเติมเฮงๆนะครับพอยต์ปลุกเสกก็ต้องอย่าลืมนะครับร้านแหลมสิงห์ช็อปรับเติมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ฝากกันไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ See you.